สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้นะครับพบกับช่อง อาร์ บี ที วี ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องวันนี้นะครับ ข่าวสดๆร้อนๆเลยตอนเที่ยงนะครับ ช่วงนี้นะครับ เงิน YouTube เริ่มลดลงแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเริ่มขึ้นใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มลดลง มันเกิดจากสาเหตุอะไรรู้ไหมครับ ผมเนี่ยไม่เริ่มทำคลิปนะ ก็คือตอนนี้ YouTube เริ่มอัปเดตลดลงแล้วเนาะ เออ เงิน YouTube เนี่ยเริ่มลดลง แล้วทีนี้มันก็ต้องทำอย่างไรรู้ไหมครับ เออ แล้วคราวนี้ท่านผู้ชมอยากจะถามเลยผมไหม เออ เงิน YouTube เนี่ยเริ่มลดลง แต่ว่าบางทีเนี่ยไอเนี่ยไอเจ้าเนี่ยเงิน YouTube มันลดลงเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็คือเราไม่ขยันทำคลิป เดี๋ยวผมขยันอยู่นะ แต่ลืมลืมไปไง เออ เงิน YouTube มันลดลง ไปเรื่อยๆ drop ๆลงอ่ะ หกพันเจ็ดร้อย อ่ะ เออ มันหักไปสามสิบห้าบาท มันหักไปตั้งร้อยกว่าบาทนะ เออ มันลดลงได้ยังไง เออ เข้าใจปะ มันลดลงอย่างเงี้ยนะครับ และทีนี้มันก็ต้องทำอย่างไรรู้ไหม บางทีมันก็ต้องปรับขึ้นเรื่อยๆนะนะครับ ให้วิดีโอมันขึ้นเรื่อยๆ ให้ผู้ติดตามมันขึ้นอ่ะ เออ แล้วทีนี้มันต้องทำอย่างไรรู้ไหม มันก็ต้องเอา เอ ไอ มาช่วยด้วยนะ เออ โอเคไหม อืม นั่นแหละนะ คือเงิน YouTube อ่ะ มันไม่ได้ง่ายได้ง่ายๆนะ มันก็ต้องรอเป็นเดือนนะ ให้ดอลได้ดอลลาร์มันขึ้นเรื่อยๆ นะ โอเคไหม อ่ะ ซึ่งเรามีตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราขายอันเนี้ย ขายของตัวเนี้ยนะครับ ให้ได้เงินตัวเนี้ย มันก็ถ้าเราเอามารีวิวด้วย มันก็ได้เงินจริงๆนะ ถ้าเราไม่รีวิวเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้เงิน เออ โอเคไหม ถูกไหม อืม มันเราก็ไม่ได้เงินนะ ไม่ได้เงินจริงๆนะ อืม ถ้าเราพูดเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย ได้เงินนะครับ อ่ะ โอเคไหม อืม ได้เงินจริงๆนะครับ หมายความว่าถ้าเราได้เงินเนี่ย เราก็ได้เงิน YouTube มา สามพัน อ่ะ โอเคไหม มันก็ถูกต้องแล้วนะ เออ ถูกต้องจริงอ่ะ เออ โอเคไหม ถ้าเรารีวิวขนมเนี่ย มันก็ได้เงินแล้วนะ ได้เงิน สี่พัน ห้าพัน นะ ก็ถูกต้องแล้วนะคุณผู้ชม โอเคไหม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะได้เงินเป็นหมื่น สามพันยังไม่ได้เยอะนะ เออสามพันก็เยอะนะสามพันห้าสามพันหก ได้เยอะแล้วนะท่านผู้ชม เออ เราโตขึ้นขึ้นเรื่อยๆ นะโอเคไหมเออ <laughs> อ่ะ บางทีเราก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับหกร้อยกว่าบาทนะก็จะ ต่อทุกคนต่อท่านผู้ชมต่อทุกคนกันเลย นะไม่ได้ปรับปรับอะไรเยอะไม่ได้ปรับปรับอะไรเยอะแยะ นะครับโอเคครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อาร์ บี ที วี ให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ